ดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตมา present แมสนิดนึงนะครับเมื่อหลาย ๆ ท่านถามว่าพี่มีแมสแบบไหนบ้างทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาอธิบายว่าไอ้แมสที่ผมทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็เริ่มจากตัวแรกนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 35 บาทนะครับ ก็คือเป็นแมส Polyurethane นะครับเคลือบกันน้ำมานะครับ ตัวนี้เนี่ยด้านหน้านะครับ สังเกตดีๆนะครับ มันจะปั๊มด้วยความร้อนนะครับ เวลาเราใส่แล้วเนี่ยมันจะไม่มีร่องนะครับ ต้องสังเกตนะครับคือแมสส่วนมากที่เห็นใส่กันน่ะมันจะเป็นแบบเย็บนะครับ แต่ว่าอันนี้มันปั๊มด้วยความร้อน นะครับ แล้วก็จะมีทั้งแบบเป็นรูปนะครับ เป็นรูป เป็นตัวอักษรหรือว่า จะเป็นโลโก้ ได้หมดนะครับ ชุดนี้จะราคาเริ่มต้นที่ 35 บาท ส่วนของเด็กก็มีนะครับ
อันนี้เป็นแบบ
ไซส์เด็กก็มี
เป็นอันนี้ไม่ใช่สกรีน อันนี้เป็นลายตัวการ์ตูนเลยค่ะ
แล้วก็จะมีนะครับเป็นแมสผ้านะครับ อันนี้เป็นแมสผ้ามัสลินนะครับ ด้านหน้าเคลือบกันน้ำด้วย นะครับ เป็น3ชั้นนะครับ ด้านในมีช่องใส่ฟิลเตอร์ นะครับ มีทั้งสายสีส้มนะครับ สายกลม แล้วก็สายสีดำที่เป็นสายกลม แล้วก็สายแบนนะครับ รูปทรงและขนาดเท่ากัน อันนี้จะเริ่มต้นที่50 บาทนะครับ ส่วนอันนี้ เป็นของเด็กครับ เหมือนกันเลยครับ เป็น3ชั้น
มันของเด็ก
แล้วก็มีช่องใส่ฟิลเตอร์เหมือนกัน นะครับ
แต่มันแค่เป็นสกรีนลายนะคะ
มีเพื่อน
สกรีนลายชื่อ
พอละ ส่วนอันนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่ต้องการนะครับ
นี่ก็เป็น
ถวายหลวงพ่อถวายวัดนะครับ ก็อันนี้เป็นผ้าจีวรเลยนะครับ เป็น3ชั้นเหมือนกัน ตัวนี้ผมจะใช้เฟกนะครับ เป็นเฟกตัดนะครับ งานจะเรียบคมนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็นสายคล้องคอนะครับ ซูมพี่ซูมนี้พี่เก๋ซูมนี้พี่ ซูมนี้ งานสวยครับ ปีนี้ได้แชมป์
อันนี้เป็นใครเป็นตำรวจต้องใช้อันนี้
อันนี้นะครับ เป็นสายคล้องคอนะครับ สายคล้องคอลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ใส่แล้วรูด
ดูข้างหลังนะคะหันหลัง หันหลัง ก็เหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็น สำหรับตำรวจ ใครเป็นตำรวจต้องใช้อันนี้เลยนะคะ
ส่วนถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดนะครับ หรือลูกค้าท่านใดอยากได้ผ้าชนิดไหนรูปทรงชนิดไหนนะครับ inbox มาคุยกันครับ จัดให้ได้ครับ มีทุกรูปแบบ
นี่ร้าน
นะครับถ้างั้นวันนี้ก็ขออนุญาตเท่านี้ครับ
คูเปอร์
ขอบคุณครับ
ร้านคูเปอร์เมืองนนท์